โอ้ยเช้าแล้วสินะ วันนี้ฉันต้องไปโรงเรียนแทนจูเลียนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เอ้ยเมื่อไหร่ฉันจะได้กลับบ้านของฉันสักทีนะ พี่จูเลียนคะตื่นได้แล้วค่ะ เช้าแล้วต้องไปโรงเรียนนะคะ อ้าวเช้าแล้วเหรอ โอ้ย ว่าแต่ทำไมตื่นเช้าจังเลยเนี่ย ก็หนูนะไม่รู้เหมือนกันนะคะ เอมม่าตื่นเช้านะ เอมม่าก็อยากจะปลุกทุกคนในบ้านเลยล่ะค่ะ พี่จูเลียนไปอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนซะนะ อ่ะพร้อมหรือยังจะลูกไปเดี๋ยวพ่อไปส่งนะวันนี้ ผมพร้อมแล้วฮะ เนี่ยสะพายกระเป๋าเป้เตรียมตัวไปโรงเรียนเลยฮะ ไปงั้นเราไปกันเถอะฮะ สวัสดีจ้าจูเลียน สวัสดีค่ะคุณครู วันนี้ทรงผมแปลกๆไปนะจ๊ะทำอะไรมากับผมหรือเปล่านะ อ๋อเปล่าหรอกฮะ เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนก่อนนะฮะ อ้าวสวัสดีจ้าจูเลียนมาเล่นกับพวกเราไหมล่ะ เออพวกเธอกำลังเล่นอะไรอยู่หรอ อ๋อพวกเรากำลังเล่นตุ๊กตาอยู่นะจ๊ะ ใช่แล้ว แต่จะว่าไปฉันว่าเรามาเล่นอย่างอื่นกันดีไหมมาเล่นอะไรที่เราเล่นด้วยกันได้สามคนน่ะ พ่อแม่ลูกไง มานี่เดี๋ยวฉันจะเล่นเป็นลูกให้ ส่วนมีอาเธอเล่นเป็นแม่นะจ๊ะ ใช่แล้วงั้นจูเลียนเล่นเธอเล่นเป็นพ่อนะ นี่เธอต้องคอยดูแลซาร่ารู้ไหม นี่ไงจูเลียนไม่ได้ยินหรอว่าซาร่า เอ้ย ลูกของเราน่ะกำลังร้องดังเลยนะ นายต้องทำอะไรสักอย่างสิ เฮ้ยแล้วฉันต้องทำอะไรอ่ะ ฉันไม่เคยเป็นพ่อคนนะ เอานายก็ต้องนึกออกให้ออกสิ ถ้าลูกร้องอ่ะ นายจะทำยังไงตอนเอมม่าเด็กๆอ่ะ นายทำยังไงต้องล่ะ นายก็หาวิธีช่วยปลอบลูกแล้วเฮ้อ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  เอองั้นฉันฉันอุ้มลูกขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมอุ้มโอ้ยตัวหนักชะมัดเลยฉันอุ้มไม่ไหวอะฉันว่านอนตักฉันแทนละกันนะ โอ้ยนี่นายฉันไม่ได้หนักขนาดนั้นซะหน่อย ซาร่าเธอเป็นเด็กนะ เธอจะพูดไม่ได้หรอกนะยังเป็นเบบีอยู่เลย เออฉันลืมไป เอ๊ะว่าแต่นอนไม่ถนัดเดี๋ยวฉันไปเอาเตียงนอนมาให้ดีกว่า มามะ พ่อต้องเอาต้องวางลูกไว้ตรงนี้นะจ๊ะ วางลูกไว้บนเตียงค่อยๆวางนะจ๊ะพ่อ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวฉันวางให้ วางแบบนี้ถูกไหมล่ะแม่ เออใช้ได้เลยจ้ะ เยี่ยมจังเลยอะเนี่ย จะว่าไปอ่ะ นายก็เล่นเป็นพ่อคนได้ดีเหมือนกันนะจ๊ะจูเลียน ปกติแล้วน่ะ นายรู้ไหมว่านายไม่เคยยอมเล่นกับพวกเรา เล่นพ่อแม่ลูกนี้เลย ฉันขอนายกี่ครั้งก็ไม่ยอม แต่มีวันเนี้ย ไม่รู้ว่านายนึกยังไงเนาะก็ยอมเล่นจนได้ เฮ้ยฉันฉันก็ไม่รู้สิ เอ๊ะแล้วนายรู้ไหมถ้านายจะเป็นพ่อที่ดีอย่างเงี้ย แม่ที่ดีเขาจะให้รางวัลพ่อยังไง เขาจะให้รางวัลพ่อ จะบอกให้นะจ๊ะ มานี่มาใกล้ๆฉันสิ แม่ก็จะต้องจุ๊บพ่อไงล่ะ มานี่เดี๋ยวฉันจะจุ๊บนายไง จุ๊บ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  เฮ้ยเธอทำไรอ่ะ ในที่สุดเธอสองคนก็จูบกันแล้วสินะ แหมฉันรอวันนี้มาทั้งนานเลยนะ เย้ดีใจจังเลย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ ก็ก็ฉันน่ะกับเธอคบมากันตั้งนานแล้วนะ แต่เธอไม่ยอมจะจุบฉันสักทีนึงอะ ฮะฉันกับเธอเป็นแฟนกันงั้นเหรอ ก็ใช่นะสิละเนี่ยฉันก็พยายามเชียร์ให้พวกเธอสองคนจุบกัน แต่จูเลียนนายอะหนีตลอดเวลาเลย ไม่รู้ว่าเขินอะไรนักหนา เฮ้ยเฮ้ยมันจริงเหรอเนี่ยแย่แล้วแหละอย่างนี้ฉันว่า เฮ้ยเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะ เอาสงสัยเขินมากอายจัดแก้มแดงแล้วก็เพ่นแนบไปแล้วน่ะ อุ้ยทำไงดีอ่ะฉันไม่ใช่จูเลียนตัวจริงอ่ะถ้าจูเลียนตัวจริงรู้ว่าแบบฉันดันไปจุ๊บแฟนของของจูเลียนจูเลียนต้องโกรธฉันมากแน่เลยทำยังไงดีนะ โอ้ยไม่น่าเลยอ่ะฉันควรจะบอกจูเลียนดีไหมนะหรือฉันควรจะเก็บไว้เป็นความลับดีล่ะ เฮ้ยมันไม่ได้นะจูเลียนมาโรงเรียนวันพรุ่งนี้จูเลียนก็ต้องได้รู้แน่ๆเลยอะทำยังไงดีล่ะทีนี้โอ้ยฉันอยากกลับบ้านจริงๆของฉันแล้วอะฉันว่าฉันรีบโทรหาจูเลียนดีกว่า โทรหาบ้านฉันเนี่ยแหละจูเลียนน่าจะอยู่ที่บ้าน อ่ะจูเลียนนายเหรอเออคือว่าฉันน่ะมีอะไรจะบอกอะ คือว่าฉันฉันจุ๊บกับแฟนนายที่ชื่อมีอา นายไม่โกรธฉันใช่ไหมอะไรโกรธฉันแน่ๆเลยอะ ฮะอะไรนะ นายไม่โกรธฉันเหรอเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงอะ อ๋อ เพราะนายก็ไม่อยากจะจุ๊บมีอาถ้าทำอย่างนี้ก็แปลว่ามีอาจะไม่จุ๊บนายแล้วใช่ไหมโอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยฉันนึกว่านายจะโกรธฉันมากซะอีก โอ้ค่อยยังชั่วโอเคไว้ไว้เดี๋ยวเจอกันเนาะ ปัญหาก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดอย่างที่ฉันคิดแฮะ เฮ้ย เอาเป็นว่าฉันนะอยากจะคืนแล้วอ่ะฉันอยากจะกลับบ้านฉันเองแล้วแหละ